คนคิดบวกจะบอกตัวเองแบบนี้เสมอ ข้อ 1 เวลาได้ยินคำพูดของใครที่อาจจะทำให้เราดูตัวเล็กตัวน้อย ดูไร้คุณค่าเหมือนที่เคยผ่านมา แต่เมื่อเราเนี่ยมีความคิดบวกเข้ามา เราจะบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ฉันไม่จำเป็นต้องรับเอาไอเดียของใครก็ได้ เพราะสุดท้ายแล้ว ฉันรักตัวเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีศักยภาพ ข้อ 2 คนคิดบวกจะโฟกัสเพียงแค่ความคิด ความเชื่อ ความรู้สึกและเป้าหมายของตัวเองเท่านั้น คนคิดบวกจะไม่ควบคุมสถานการณ์ในโลกภายนอก เพราะหลายอย่างมันควบคุมไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ ความคิดคนอื่น ความเชื่อคนอื่น การกระทำของคนอื่น เขาจะไม่หวังที่จะเปลี่ยนใครก็ตาม แต่เขาจะหวังเพียงเปลี่ยนมุมมองของเขาต่อเรื่องราวต่างๆ เพราะฉะนั้นจงโฟกัสเฉพาะสิ่งที่ตัวเองควบคุมได้ ข้อ 3 คนคิดบวกจะรู้สึกว่าในทุกๆ ครั้งและทุกๆวันคือโอกาส โอกาสในที่นี้คือตั้งแต่เราตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เรายังมีชีวิตอยู่ นั่นก็คือโอกาส การที่เราร่างกายครบ32นั่นก็คือโอกาส การที่เรายังมีบ้านอยู่ มีรถให้ขับ นั่นก็คือโอกาส การที่เรายังมีงานทำยังมีสมอง เรายังมีโอกาส บางคนอาจจะสูญเสียเงิน สูญเสียงาน หรือว่าสูญเสียความมั่นใจ แต่เชื่อเถอะว่าลองมองย้อนกลับไป คุณยังมีโอกาส ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่ดีที่เขาคอยให้กำลังใจคุณ ลูกๆคุณ สามีและภรรยา หรืออาจจะเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับคุณ คุณมีโอกาสอยู่เสมอ เพียงแค่คุณตัดสินใจเท่านั้น ข้อ 4 คนคิดบวกไม่ได้โลกสวยกับโลกใบนี้ เพียงแต่ว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ฉันจะใช้ทัศนคติ มุมมองใดในการรับมือกับมัน เขาไม่หวังที่จะเปลี่ยนในปัญหาเนี่ยให้มันหายไป เขาไม่หวังจะลดขนาดของอุปสรรคให้มันเล็กลง แต่เขาจะหวังเพียงว่าตัวเขาจะขยายศักยภาพ จิตใจและอารมณ์ให้เหนือกว่าปัญหา ข้อ 5 คนคิดบวกมักจะตั้งใจฟัง เพราะทุกครั้งที่เราตั้งใจฟังใคร บางครั้งโอกาสดีๆ ก็มาอยู่ตรงนั้น และบางครั้งข้อความดีๆ ที่เราตามหามานาน มันก็อยู่ตรงนั้นคำบางคำมันเปลี่ยนชีวิตได้ไปตลอดกาล เพราะฉะนั้นคนคิดบวกจะตั้งใจฟัง ข้อ 6 คนคิดบวกจะสำนึกรู้คุณตัวเองอยู่เสมอ และขอบคุณตัวเองทุกครั้งที่ต้องการกำลังใจ แม้ว่าบางช่วงเวลาอาจจะทำให้พวกเขาท้อบ้าง แต่เมื่อพวกเขามองย้อนกลับไป 1 ปี 3 ปี 5 ปี 10 ปีสำหรับบางท่าน ก็จะรู้สึกว่านี่เราเดินมาไกลมากแล้ว และเราตอนนี้ก็สุดยอดแล้ว คุณลองทบทวนได้ครับว่า 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณมีชีวิตแบบไหน บางคนมีชีวิตที่ย่ำแย่ ตอนนี้เริ่มมีเงินมากขึ้น มันก็เก่งที่สุดแล้ว เมื่อก่อนคุณไม่มีบ้าน ตอนนี้คุณมีบ้าน เมื่อก่อนคุณไม่มีเงินด้วยซ้ำ ตอนนี้คุณมีเงินที่จะรับประทานอาหาร ไปท่องเที่ยว ตอนนี้คุณมีโอกาสอยู่ทุกวัน และจำไว้ว่าคนคิดบวกจะไม่ดูถูกตัวเองว่าฉันไม่เก่ง หรืออะไรก็ตามที่มันบั่นทอนจิตใจตัวเอง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือคนอื่นบั่นทอนจิตใจเราไม่เท่ากับเราบั่นทอนจิตใจตัวเอง เพราะฉะนั้นคนคิดบวกเนี่ยนอกจากจะไม่ดูถูกตัวเองแล้ว ยังคอยส่งเสริมสนับสนุนให้กำลังใจตัวเองด้วย โดยการที่ใช้เวลากับตัวเองเนี่ยวันละ 10-15 นาที ทบทวนความสำเร็จในทุกๆวัน หรือว่าที่ผ่านมาว่าฉันทำอะไรสำเร็จมาบ้าง ฉันเดินทางมาไกลแล้ว และตอนนี้ฉันสุดยอดมากๆ ข้อ 7 คนคิดบวกเขารู้ดีว่าการที่เขาจะเดินทางไปสู่ความร่ำรวยประสบความสำเร็จ บางครั้งทุกเส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ บางครั้งมันไม่ได้ดั่งใจ แต่พวกเขาก็ไม่เคยย่อท้อ พวกเขารู้ดีว่า แม้ว่าพวกเขาจะสงสัย กลัว กังวลก็ตาม แต่พวกเขาก็จะตัดสินใจเดินหน้าต่อไป คนล้มเหลวเนี่ยเวลาที่เจออุปสรรคปัญหาต่างๆนานา พวกเขาก็จะถอดใจ พวกเขาถูกบั่นทอนด้านอารมณ์ ความหมาย ความเชื่อ แต่คนคิดบวกเขารู้ดีว่านี่เป็นบันไดและบททดสอบสู่ความสำเร็จของฉัน เขาจึงตัดสินใจเดินไปข้างหน้า ข้อ 8 ไม่ว่าจะเกิดอะไร เขายังคงเดินไปข้างหน้า และถ้าเกิดว่าก้าวไปแล้วมันพลาด ก็ถือว่าเป็นบทเรียน ถ้าได้รับคำตำหนิหรือ feedback ก็ถือว่าเป็นบทเรียน อะไรก็ตามในชีวิต คนคิดบวกจะถือว่าเป็นบทเรียน ไม่ใช่คำด่า ไม่ใช่คำนินทา หรือว่าไม่ใช่คำที่ทำให้เราเนี่ยบั่นทอนกำลังใจ มันต่างกันนะครับ คนนี้ตำหนิเรา คนนี้ feedback เรา กับคนนี้เขากำลังให้บทเรียนกับเรา มีความหมายและอารมณ์แตกต่างกันใช่ไหมครับ ข้อ 9 คนคิดบวกเชื่ออยู่เสมอว่าความสุขความสำเร็จเป็นของตัวฉันเอง คนคิดบวกเขามีความสามารถอย่างหนึ่งคือ จินตนาการได้ว่าตัวเองสำเร็จอย่างไร ตัวเองอยู่ในสถานที่ที่ตัวเองอยากอยู่ ได้งานที่อยากทำในจำนวนเงินที่ต้องการ คนสำเร็จเขาเชื่อมั่นในตัวเอง มากกว่าที่จะให้คนอื่นเนี่ยมาบอกว่าเธอเนี่ยมันเก่งเธอมันดีนะ คนสำเร็จเขาไม่ยึดถือคำพูดหรือว่าการกระทำของใคร แต่สิ่งที่เขาต้องทำคือโฟกัสตัวเขาเองว่าวันนี้เขาก้าวไปข้างหน้าหรือยัง ข้อ 10 คนคิดบวกเขารู้ดีว่าเมื่อสถานการณ์เลวร้ายเกิดขึ้น เขาต้องใช้ทักษะการรับมือ คือให้ความหมายกับมันใหม่ และใช้มุมมองใหม่ๆ เขาจะไม่เอาอดีตมาตัดสินเหตุการณ์ที่เจอในปัจจุบัน และรับมือแบบเก่าๆ แต่เขาจะอยู่กับปัจจุบัน แล้วใช้วิธีปัจจุบันที่ดีที่สุดในการตัดสินใจ รับมือกับทุกสถานการณ์ มันย่อมดีกว่าจริงไหมครับ ใครได้เรียนรู้มากขึ้นพิมพ์ให้หน่อยครับว่าได้เรียนรู้ครับ ใครทำได้กี่ข้อพิมพ์มาแชร์กันหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast นะครับสำหรับคนที่อยากจะฟังเนื้อหาพิเศษ ซึ่งตอนนี้โอป้ามีโปรเจกต์พิเศษครับ เดี๋ยวเราจะนำเนื้อหา NLP ศาสตร์ความสำเร็จ และในเรื่องของอารมณ์ และ Mindfulness มาสอนในโปรแกรมของสมาชิกนะครับ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ความสำเร็จ และอารมณ์ เงิน และ Mindfulness ครับ จะลงคลิปทุกๆเดือนครับ ซึ่งคุณสามารถสมัครสมาชิกได้ไปที่หน้าโปรไฟล์ครับของช่อง Motivation Podcast ไปที่คำว่าสมัครครับ แล้วก็กดเข้ามา คุณจะชำระผ่านบัตรเดบิต หรือว่าเครดิตก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเดือนละ 80 บาทเท่านั้น ปกติเนื้อหา NLP และ Mindfulness เหล่านี้โอป้าจัดที่สัมมนาพัฒนาตัวเองครับ เพราะฉะนั้นมาพบเจอกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ ด้วยการลงทุนเพียงแค่เดือนละ 80 บาทเท่านั้นครับ และเวลาที่มีกิจกรรมใดๆเป็นพิเศษ สมาชิกจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าใครครับ เพราะฉะนั้นมาพบกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ